สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์เจนนะคะ วันนี้อาจารย์มาทำนายดวงชะตาของเจ้าชะตาท่านผู้ที่เกิดในชาวราศีพฤษภนะคะ ดูดวงประจำเดือนพฤศจิกายนปีพ.ศ. 2566 นะคะ ในดวงชะตาที่ต้องบอกว่าเข้มข้นมาก เข้มข้นมากในที่นี้คือ ดวงดีมาก เป็นหนึ่งในราศีที่ดวงดีมากในช่วงเดือนพฤศจิกายน เพราะฉะนั้นใครนะคะ อยากเป็นหนี้นะคะ ก็จะได้เงิน นะคะ ใครอยากได้เงินที่รอคอยอยู่ก็จะได้ ใครทำเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์เรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องที่ดินนะคะ หรือนวัตกรรมใหม่ๆ Microsoft Software อุปกรณ์อะไรต่างๆที่เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ หรือการทำออนไลน์ทำอินเทอร์เน็ตทำอะไรที่ลงมาบรรจุในโลกโซเชียลต้องบอกว่าเด่นชัดมาก หรือท่านก็มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ อย่างยกตัวอย่างเหมือนเมื่อก่อนค้าขายที่ดินนะคะ ต้องวิ่งไปดูอะไรอย่างเงี้ย ก็เปลี่ยนมาเป็นในโลกออนไลน์ มันจะมีการเติบโตและมีการเปลี่ยนแปลง ซึ่งต้องบอกว่าเงินทองจะไหลมาเทมานะคะ มันเป็น the world มากๆเลย เพราะฉะนั้นท่านเกี่ยวข้องมากๆ ทั้งในเรื่องคนที่ทำงานอยู่ต่างประเทศก็จะดีขึ้น ก่อนหน้านี้อาจจะมีการซบเซาบ้างนะคะ คนที่มองในเรื่องของการเดินทางไปต่างประเทศ การทำงานเกี่ยวกับหุ้นส่วนชาวต่างประเทศนะคะ ก็ส่งผลดีในดวงชะตาของท่าน และในดวงชะตาของท่านต้องบอกว่าทั้งในเรื่องการเงินเงินก้อนจะเข้า เงินก้อนจะเข้าการเปลี่ยนแปลงจะมีมานะคะ และก็ต้องบอกว่าปัญหาทุกอย่างมันก็เริ่มคลี่คลายมาไปในทางที่ดีขึ้น เซนส์ลางสังหรณ์ก็จะแม่นยำมากยิ่งขึ้นนะคะ ใครที่มีปัญหาอยู่นะคะ ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องที่ดินเรื่องอะไรต่างๆนะคะ เจ้าที่เจ้าทางก็จะประทานพรนะคะ หรือเขาเรียกว่าจะได้เงินมาแบบแปลกๆอ่ะ ได้เงินมาคิดว่าไม่ได้แล้วก็จะได้นะคะ อยู่ๆก็แบบมีจังหวะที่ได้มรดกเรื่องที่ดินซะอย่างนั้น หรือว่าชอบที่ดินแปลงนี้มากเลยนะคะ ติดกัน ไม่เคย รู้ว่าเขาบอกขายหรือ ขอซื้อไม่ได้อะไรประมาณนี้ก็มีโอกาสที่จะได้นะคะ หรือถ้าใครเกี่ยวกับ เขาเรียกว่าส่วนตัวเล็กๆนะคะ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงทั้งในเรื่องการงานและการเงินขึ้น ผู้ใหญ่ก็จะรักเมตตามีโอกาสมีช่องทางนะคะ เรียกว่าเป็นช่วงฟ้าเปิดเหมือนกัน แต่ดวงชะตาของท่านนะคะ จะมองแต่เรื่องดีไม่ได้ เอาเรื่องร้ายด้วย เพราะว่าเราจะได้ระมัดระวังตัวนะคะ คืนเวลาคนเราเขาเรียกว่า ทำดีได้แต่อย่าเด่นจะเป็นภัย เพราะฉะนั้นมีศัตรูในที่ทำงาน หรือมีคนที่จ้องที่จะ โค่นเราอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังให้ดีนะคะ และในดวงชะตาของท่านต้องบอกว่ามีลาภปากคำพูดนั้นเป็นวาจาที่มีโชคลาภมากๆนะคะ เพราะฉะนั้น ใครที่ได้สีผึ้งกำไรสำเร็จไปก็ใช้ทุกวันนะคะ จะได้เสริมในเรื่องของคำพูดจาให้ เขาเรียกว่าได้โชคลาภปากพารวยอะว่างั้นเถอะเนาะ และในเรื่องของสุขภาพนะคะจะมีแนวโน้มในเรื่องของญาติจะมีการเจ็บป่วยกังวลเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพของคนใกล้ตัวไม่ว่าจะเป็นคนรักนะคะหรือบุตรหลานอะไรต่างๆนะคะและก็ เรื่องของที่ดินบ้านเรือนนะคะ ท่านต้องหมั่นไหว้เจ้าที่เจ้าทางบ้างนะคะใครอยากจะรู้ว่าไหว้ยังไงก็ไปพิมพ์ดูนะช่วงแนะมูบูชาของอาจารย์เจนนะคะทำไว้แล้ว คลิปในการไหว้เจ้าที่ไหว้แบบง่ายๆที่ท่านสามารถไปใช้ได้จริงๆและได้ผลด้วยนะคะเป็นพิธีกรรมแต่ดั้งแต่เดิมที่เขาทำสืบกันต่อมาเนาะ และในดวงชะตาของท่านทิ้งท้ายเคล็ดลับนะคะให้ท่านได้ทำบุญในเรื่องของการให้อาหารการ ให้อาหารสัตว์ใหญ่นะคะการไถ่ชีวิตโคกระบือนะคะและการทำบุญทำพิธีกรรมเรื่องเสริมดวงเพราะมันจะแทนการเสียเคราะห์นั่นเองคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยเรื่องร้ายๆหรือเจ้าที่เจ้าทางอะไรก็จะได้ไม่เกิดนะคะ อาจารย์จะจัดให้มีพิธีกรรมในการ ไหว้พระราหูนะคะจุดเทียนพระราหูนะคะและถวายเครื่องไหว้พระราหูและพระเสาร์นะคะเดือนละ1ครั้งตั้งแต่เดือนตุลาจนถึงเดือนพฤษภาคมปีหน้านะคะเพื่อเป็นการเสริมให้พระราหูนั้นประทานพรให้กับเราน่าจะหมายถึงเรื่องโชคลาภและได้อะไรแบบฟุกๆนั่นเองนะเมื่อพระราหูประทานพรต้องบอกว่าหน้าไพ่ของท่านเป็นไพ่ที่ดีหมดเลยนะคะเกี่ยวกับมหาเทพมหาเทวีประทานพรนะคะอ่ะแล้วก็มีเคล็ดลับอีกหน่อยนึงถ้าเทพเทวาประทานพรขนาดนี้นะคะ อาจารย์ได้ปรุงออดิโคโรนแบบโบราณนะคะสมัยเจ้าจอมมารดาแพรเป็นสูตรนะคะเป็นตำรับสูตรใน ตำรับของเจ้าจอมมารดาแพรนะคะท่านเป็นลักษณ์แรกในรัชกาลที่5นะคะแล้วก็ต้องบอกว่าในส่วนผสมนั้นมีในเรื่องของสมุนไพรที่ล้างพลังงานด้านลบนะคะเพราะฉะนั้นให้ท่าน ซื้อไปนะคะใช้ที่ตัวเองได้นะฉีดพ่นตัวเองนะคะใช้ ในคนสมัยก่อนจะใช้ฉีดในผ้าเช็ดหน้าแล้วไว้สูดดม นะคะก็จะทำให้สดชื่นอาจารย์เนี่ยเอามาชุบสำลีเลยแล้วก็ไว้ที่หัวนอนนะคะทำให้มีสมาธิหลับสบายนะคะใครที่ชอบสวดมนต์นั่งสมาธิจะเข้าสมาธิได้ง่ายขึ้นนะคะแล้วก็คลีนพลังงานด้านลบๆนะคะให้รับสิ่งที่ดีๆอาจารย์เชื่อเหลือเกินว่าถ้าใจเรายิ่งใหญ่สามารถดึงดูดสิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิตได้เพราะฉะนั้นในชาวราศีพฤษภ นะคะเรื่องราวดีๆจะเกิดขึ้นในชีวิตของท่านนะคะใครที่กำลังรู้สึกอึดอัดอยู่นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องบริวารอะไรต่างๆก็จะเริ่มคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นนะคะและก็เกี่ยวกับเรื่องเครื่องรางแนะนำว่า เป็นเครื่องรางในลักษณะเบี้ยแก้นะคะเบี้ยแก้มีอยู่หลายหลายอย่างมากๆนะคะตั้งแต่ของเก่าแก่จนถึงของใหม่หรือว่าเป็นของเขาเรียกพุทธาคมที่ เกจิหรือคารวาสนะคะก็จะได้ ทำมาไว้นะคะแล้วก็ใครที่เด็กรุ่นใหม่ๆนะคะก็ไม่ค่อยได้รู้จักถ้าใครปรึกษาเป็น FC อาจารย์ก็ปรึกษาได้นะคะอาจารย์ก็จะมีค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันก็จะแบ่งให้เช่าบูชาได้นะคะ ก็ประมาณนี้สำหรับในดวงชะตาของในชาวราศีพฤษภมีโอกาสได้เงินก้อนแบบงงๆนะคะคำว่าแบบงงๆก็คือคิดว่าจะไม่ได้แล้วนะคะเนี่ยแหละเทพประทานพรเป็นแบบนี้นี่เองฝากประมาณนี้ค่ะขอให้ร่ำรวยรุ่งเรืองแล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะสวัสดีค่ะ